Suzuki Ertiga 1.4 GL เกียร์ออโต้ปี 2016 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถครอบครัวสภาพสวยมากๆเลยค่ะ กว้างนั่งสบายสุดๆ ติดฟิล์มดำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า แอร์แบ็กกุญแจรีโมท เครื่องเสียง Standard AM FM AUX แล้วก็ CD ฟรีดาวน์ออกรถ0บาท ส่ง 6,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สภาพดีมีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงเลย ได้เบาะ3แถวอีกต่างหากค่ะ เบาะหลังพับได้กว้างขนของได้เยอะเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ ได้เบาะ3แถวมีแอร์ตอนบนด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดี เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ 1,400 ซีซีเบนซินค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIAMP10 พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ